เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สิบสาม ครับ จากรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่มีด้านทั้งสามยาว สี่ สิบสาม และ สิบห้า หน่วย สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านทั้งสามนะครับ แล้วลากส่วนของเส้นตรงเชื่อม เชื่อมจุดยอดของรูปนะครับ ขออภัยนะ ได้รูปหกเหลี่ยม A B C D E F ดังรูปนะครับ จงหาว่าพื้นที่ของหกเหลี่ยมรูปนี้นะครับ A B C D E F ตรงนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับกี่ตารางหน่วย ช้อย A ครับตอบ ห้าร้อยหก B boy ตอบ ห้าร้อยแปด C cat ตอบ ห้าร้อยสิบ หรือ D dog ตอบ ห้าร้อยสิบสอง ตารางหน่วยนะครับ ข้อนี้หลักการนะครับก็คือ สังเกตนะครับว่าสามเหลี่ยม สี่ สิบสาม และ สิบห้า เนี่ยมันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สังเกตว่าไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะ เพราะว่า สี่กำลังสองบวก สิบสามกำลังสองไม่เท่ากับ สิบห้ากำลังสองนะครับ อ่ะ อันดับแรกเราสร้างเลยครับ เราสร้างสี่เหลี่ยมโอสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน หลักการคือแบบนี้ครับ สังเกตนะว่าถ้าเกิดว่าเรา เอาด้านสิบห้าเนี่ย เอ่อ พี่ว่าไงดีนะ อ่ะ สมมุติแล้วกันนะครับ ตรงนี้สิบห้าตรงนี้สิบห้าเหมือนกันถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าพี่เอาสิบห้าตรงนี้เนี่ยย้ายขึ้นมาข้างบนนะครับ เราหมุนรูปนิดหน่อย เราหมุนรูปตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก้อนนี้มันก็จะกลายเป็นก้อนนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมตรงนี้สิบห้าตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นสี่แล้วก็กลายเป็นสิบสาม นึกออกไหมครับ และตรงนี้ก็ยาวสิบสามหน่วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่เท่ากับ A นะครับสมมุติว่าให้พื้นที่ของสามเหลี่ยม ที่มีความยาวด้านเป็นสี่ สิบ สิบสามและสิบห้าเป็น A นะครับ อ่ะพี่มาเขียนฝั่งนี้ดีกว่าสมมุติให้ พื้นที่ของสามเหลี่ยมที่มี ด้านเป็นสี่นะครับสิบสามและสิบห้า มีค่าเท่ากับ A ตารางหน่วยนะครับเท่ากับ A ตารางหน่วย แสดงว่าตรงนี้ก็ต้อง A ด้วยถูกไหมครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีพื้นที่เท่ากับ A ด้วยเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมรูปเดียวกันเลยสี่ สิบสาม สิบห้านะครับ ทีนี้ สามเหลี่ยมที่มีพื้นที่ A ตรงนี้เนี่ยมันแชร์ฐานเดียวกันนะครับมันแชร์ฐานเดียวกันคือฐานสิบสาม สิบสามเนี่ยเหมือนกัน อ่ะเราพี่มาเขียนฝั่งนี้นะครับ สามเหลี่ยมที่มันมีจุดยอดจวบกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้างบนตรงนี้มีความสูงเป็น h นะครับพื้นที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยพื้นที่ซ้ายมือคือหนึ่ง สองคูณอยู่กับ h คูณสิบสามนะครับ พื้นที่ฝั่งขวามือก็คือหนึ่ง สองคูณ h คูณสิบสามนะครับเห็นไหมครับส่วนสูงส่วนสูงเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากัน อัตราส่วนของ พื้นที่เท่ากับอัตราส่วนฐานนะครับมันสิบสามเท่ากันเพราะนั้นพื้นที่มันก็ย่อมเท่ากันนะครับ ตรงนี้พื้นที่ A ถูกไหมครับเพราะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นพื้นที่ A ด้วย โอเคเนาะ คล้ายๆกันครับตรงนี้เนี่ย สี่ สิบสาม สิบห้านะครับตรงนี้สิบสามเหมือนกันสองข้างถูกไหมครับเราสามารถหมุนรูปได้ถูกไหมครับเราสามารถหมุนรูปขึ้นมาได้กลายเป็นตรงนี้เนี่ย เอ่อ ตรงนี้สิบสามชนกันนะครับตรงนี้เป็นสิบห้าตรงนี้เป็นสี่นะครับสี่ สี่ เพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น A กับ A เหมือนกันนะครับ รูปสุดท้ายก็คล้ายๆกันนะครับพลิกรูปมาตรงนี้ก็ได้ว่ากลายเป็นพื้นที่ A เช่นเดียวกัน โอเคเนาะ พี่มาวาดอีกรูปหนึ่งครับวาดให้มันสวยๆขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นนะครับแฟรงค์ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่เท่ากับ A ถูกไหมครับตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น A นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นความยาวได้เป็นสี่ สิบสาม สิบห้านะครับ โจทย์ถามหา ทั้งหมดถูกไหมครับโจทย์ถามหาพื้นที่ทั้งหมดเลย มันก็คือสิบห้ากำลังสองพื้นที่ตรงนี้คือสองร้อยยี่สิบห้าตรงนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับตรงนี้คือสิบหกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่ของ หกเหลี่ยม A B C D E F นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ เอ บวกด้วย สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ บวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บวกด้วย สิบหก โอเคนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สี่ เอ บวกอยู่กับเท่าไหร่ครับ สอง สองร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็กลายเป็น สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บวก สิบหก นะครับ บวก หก เข้าไปก็กลายเป็น ห้าร้อย ก็กลายเป็น ห้าร้อยสิบ เอ้ย ตรงนี้ต้องกลายเป็น สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ บวกกัน บวก หก เข้าไปก็กลายเป็น สี่ร้อย กลายเป็น สี่ร้อยสิบ สี่ เอ บวกด้วย สี่ร้อยสิบ นะครับ ทีนี้ที่ที่เหลือสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องแค่หาพื้นที่ A ได้ว่า A เนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ สามเหลี่ยมที่เรารู้ความยาวทั้งสามด้านนะครับ สมมุติว่าความยาวทั้งสามด้านคือ A B และก็ C เล็กนะครับ A B C เล็ก พื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเดลต้านะครับ มีค่าเท่ากับ square root ของ s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b boy คูณอยู่กับ s ลบ c โดยที่อะไรครับ โดยที่ s มีค่าเท่ากับ semi perimeter คือ a บวก b บวก c ส่วนสอง อันนี้เป็น Heron formula นะครับ เป็น Heron formula โอเคเนาะ ลองฝึกใช้ดูนะครับ สามเหลี่ยมที่มี ความยาวด้านเป็น สี่ สิบสาม แล้วก็ สิบห้า นะครับ s ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ บวก สิบสาม บวก สิบห้า ถูกไหมครับ ส่วน สอง ซึ่งก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ บวกกันกลายเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สี่ สามสิบสอง สามสิบสอง หาร สอง คือ สิบหก นะครับ s มีค่าเท่ากับ สิบหก area นะครับ area ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ของ s s คือ สิบหก คูณ s ลบ a สมมติว่า s ลบ สิบห้า คือ หนึ่ง s ลบ b นะครับ ก็คือ สิบหก ลบ สาม สิบหก ลบ สิบสาม ก็กลายเป็นเลข สาม s ลบ c นะครับ คือ สิบสอง รูทสิบหก ได้ สี่ ถูกไหมครับ รูทสามคูณสอง สามคูณสิบสอง ก็กลายเป็น สามสิบหก นะครับ ถอดรูทออกมาได้กลายเป็น หก เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางหน่วยนะครับ โอเคเนาะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับ ที่มีความยาวด้านเป็น สี่ สิบสาม แล้วก็ สิบห้า ก็คือ ยี่สิบสี่ ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ สี่ คูณกับ ยี่สิบสี่ บวกอยู่กับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่คูณยี่สิบสี่ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น เก้าสิบหก บวกกันก็กลายเป็น ห้าร้อย ห้าร้อยหก หน่วยนะครับ ห้าร้อยหก ตารางหน่วย ตรงกับช้อยข้อ A เลยนะครับ สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งครับก็คือ เวลาที่เราเจอสามเหลี่ยมรูปใดๆนะครับแล้วเรา เอ่อเราสร้าง สี่เหลี่ยมจัตุรัสจากด้านนะครับทั้งหมดสามด้านแล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมเนี่ยให้กลายเป็นรูปหกเหลี่ยม สมมุติว่ามันชื่อว่า A B C D E F ละกันนะครับ รูปหกเหลี่ยมนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่เท่ากับรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับ ทั้งสามรูปนะครับมีพื้นที่เท่ากับรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับเท่ากับ A หมดเลย ซึ่งที่มาเนี่ยพี่ได้พิสูจน์ให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันมาจากการที่เราหมุนรูปถูกไหมครับ เนื่องจากตรงนี้สิบห้าเหมือนกันนะครับเราสามารถหมุนรูปขึ้นมาได้ตรงนี้ฐานมันเท่ากันนะครับคือสิบสาม สิบสาม สามเหลี่ยมที่มันมีฐานเท่ากันนะครับก็จะมีพื้นที่เท่ากัน ฐานเท่ากันส่วนสูงเท่ากันก็จะมีพื้นที่เท่ากันนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ A ตรงนี้ก็เลย A ด้วยและนี่ก็ต้องเป็น A ด้วยถูกไหมครับแล้วเราก็เอาตรงนี้ทิ้งไปนะครับก็จะเหลือว่าอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าสามเหลี่ยมตรงนี้มีพื้นที่เป็น A ตรงนี้ก็ A A แล้วก็ A ถูกไหมครับ ที่เหลือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสามารถหาพื้นที่ได้จากด้านกำลังสอง ด้านเป็นสิบห้านะครับก็กลายเป็นสองร้อยยี่สิบห้า สิบสามก็กลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สี่ก็กลายเป็นสิบหกนะครับ เพราะนั้นพื้นที่เท่ากับ สี่ เอ บวกสองร้อยยี่สิบห้าบวกสิบหกบวกหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ซึ่งบวกกันกลายเป็นสี่ร้อยสิบ ถามว่า A หาได้จากอะไรครับ A ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้งสามด้านนะครับเรารู้ค่าใช่ไหมสิบ สิบสาม สี่ สิบห้านะครับ พื้นที่คือ square root ของ s คูณอยู่กับ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c นะครับ เมื่อ s มีค่าเท่ากับ semi perimeter หรือมีค่าเท่ากับ ความยาวของเส้นรอบรูปส่วนสอง ก็คือ a บวก b บวก c ส่วนสองนี่แหละเนาะนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาใช้ดูนะครับสี่ สิบสาม สิบห้านะครับ สี่บวกสิบสามบวกสิบห้าส่วนสองก็มีค่าเท่ากับสิบหกนะครับก็คือ s s ก็จะเอ่อพื้นที่สามเหลี่ยมก็เท่ากับ square root ของ s นะครับคือสิบหกคูณอยู่กับ s ลบ a s ลบ b boy s ลบ c cat นะครับ ออกมากลายเป็นยี่สิบสี่ตารางหน่วย แทนค่ากลับเลยนะครับกลายเป็นสี่คูณยี่สิบสี่บวกด้วยหนึ่ง สี่ร้อยสิบนะครับเท่ากับห้าร้อยหกตารางหน่วย ตรงกับช้อยข้อ A เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน